ตนบุญสิ้นแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ร่วมส่งสการประชุมเพลิงครั้งสุดท้ายของท่านพระครูสถิตสุตโสภณ หรือครูบามหาถาวร ยโสธโร เปรียญธรรม 3 ประโยค รวมสิริอายุได้ 50 ปี 30 พรรษา อดีตเจ้าอาวาสวัดขัวแคร่ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรคหัวใจขาดเลือด ณ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 เวลา 6 โมงเช้า 55 นาที จึงนำมายังซึ่งความวิปโยค เศร้าโศกเสียใจ ให้กับเหล่าพระภิกษุสามเณร คณะศิษยานุศิษย์ และศรัทธาวัดขัวแคร่เป็นอันมาก ตลอดเวลา 24 ปี ที่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดขัวแคร่แห่งนี้ ท่านได้บำเพ็ญตนตั้งมั่นอยู่ในศีลาจารวัตรอันมั่นคง ได้อุทิศตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนา ตลอดการดำรงชีวิตสมณเพศของท่าน โดยเฉพาะวัดขัวแคร่แห่งนี้ ท่านได้สร้างสรรค์และรังสรรค์เนรมิตให้พระอารามแห่งนี้เป็นพระอารามทรงคุณค่าทางพระพุทธศาสนา เป็นศาสนสถานที่มีความงดงาม สงบ และศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่สำคัญที่ควรค่าแก่เมืองเชียงรายแห่งหนึ่ง ท่านเปรียบดังเป็นเสาหลัก หรือเป็นหลักชัยที่เคารพรักของพระภิกษุสามเณรและศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาวัดขัวแคร่ทุกๆ หลังคาเรือน และท้ายที่สุดนี้ ขอให้ดวงจิตของท่านพระครูสถิตสุตโสภณ ยโสธโร ไปสู่สรวงสวรรค์วิมาน สู่พระนิพพาน สัมปรายภพ